ช่างแม่งเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง panglamms เอ็ม เอส นะคะวันนี้นะคะเราจะไปทัศนศึกษากัน เฮ้ย ไปไหน ไปอุบล Let's go.
เนื่องจากเราจะไปทางอุบลปกติออกเดินทางเราจะไปไหว้พระก่อน แต่ว่าเราไปคนละทางกับพระใหญ่
ขึ้นนะทุกคน
ทุกคนขออธิษฐาน การเดินทางขอให้ปลอดภัยทุกกรณี นะขอให้ไปอย่างมีความสุขไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆ ปู่ที่โรงเรียนเราตาเปียกที่โรงเรียนเราและบุตร ปูชนีทุกคนจงปกปักรักษาขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและกลับถึงโรงเรียนโดยสวัสดิภาพ สาธุ
สาธุ
แต่งหน้าเสร็จแล้ว
สิ่งที่เราสองเจอ
นี่เราซื้อขนมมาสอง
ข้างๆในวันที่ฉันไม่มีใคร สามศูนย์ จะไปเชื่อวันนี้เธอ
ถึงสวนสัตว์แล้ว ออฟฟิศ
สวยมากเก๋นะ
สวยเลยล่ะ อุ๊ย แอคอีกหน่อยค่ะ โพส
ขอโพสอีก
สองสี่
นี่
เดิน
อันเลิศเลิศเลิศ
อ่ะเดินเดิน
จังหวะมันยางมาสวมเขาได้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ให้สวบ
เดินเดินเฮ้ยมันมีชื่ออะไรติดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไหน
เฮ้ยมันเดินมาจริง
เฮ้ย
อ๋อมีชื่ออยู่หรือเปล่า
แต่ตรงนี้เหนื่อยมาก โหร้อนมาก เธอดูอยู่ฝั่งเดียวฉันเห็น เออ
อืม เธอตาบอดอ่ะ
นี่ไงต้มยำกุ้งราเมง ถูกที่สุดแล้วค่ะ
นี่ไงฮาจิมิ แปดสิบแปดบาท
สั่งเลยไหมคะ ไปไหน
เอา ต้มยำกุ้งอ่ะ
เอาต้มยำกุ้งราเมงเหมือนกัน น้ำนะคะ น้ำอะไรก็ได้
น้ำ
เปล่านะคะ
น้ำเปล่า
เธอ เราหารกัน ไหม
อะไรน้ำเหรอ ก็ต้องหาอยู่แล้วเพราะมีแค่สามร้อย
อันนี้เหลืออยู่
ดูหนังได้นะ แต่ไม่มีอะไรทำอย่างนี้